เออโจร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 ขโมยอ้อยเอ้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 ยโจรขโมยอ้อยแล้วเอ้ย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 เอาเอาเสียงก่อนเฮ้ยเจ้าเป็นไผวะเจ้าเป็นไผนี่ก็โจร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 ขโมยอ้อยเอ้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 ยโจรขโมยอ้อยแล้วเอ้ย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 เอาเอาเกี่ยวตาแล้วสายปวดสายปวดมาแล้วมาแล้วเจอเจอขโมยอ้อยแล้วโอ้โหเอาดุดดุดแล้วอู้อาติโต
ขี่ข้อนะโดน
ปาติโตไม่สั่งหน่อยตัวนี้เฮ้ยจะดึงขาลงแล้วเนี่ยโอ้อ่ะนั่นนั่นนั่นอยากบวกนะครับอยากบวกเพิ่งกลับมาจากตัดอ้อยนะ เอฟ ซี ดูดูอ้อยหนึ่งหกล้อเลยนะอันนั้นค่าผ่านทางนะฮะอ่ะมาอีกแล้วเจ้าเป็นไผ่
อย่าได้ลูกอย่าได้เต้นข้ามข้อเด้
แก้ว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 
อันตรายนะ
แก้วตา เอาวะซอยกันวะแก้วตาพอแล้วลูกไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเนียงออกนะกินเยอะนะฮะกินเยอะโอ้ยเออน่ารักนะฮะ เอฟ ซี ตาน่ารักนักเรียนวันนี้มาแล้วนะครับมีชายเลิฟนะครับมีชายเลิฟน้องแก้วจอมซนแล้วก็พี่นพแม่ชายนะแม่แป้งพี่เดือนอยู่ฝั่งนู้นนะครับน้องแก้วงองแงอยากกินอ้อยหนูจะกินหนูจะกินทั้งรถเลยหนูแก้วบอกว่าจะกินทั้งรถเลยโอ้ย เอฟ ซี ลงรถบ่ได้แล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้ลงรถบ่ได้แล้วนะครับไม่มีใครมาสอยผมเลยโอ้ยโอ้ยนะครับ เอฟ ซี เออนี่นะครับอ้อยอันนั้นเที่ยวแรกนะครับเที่ยวแรกอยู่นู่นนะอันนี้เที่ยวที่สองนะ เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจเราเลิฟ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 ขอเสียงก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครประสนใครประสนนะครับคอยย่างอย่างเดียวโอ้โหดูอ้อยนะให้ เอฟ ซี บ่ธรรมดาจริงๆเลยอ้อยหลายอีหลีหลายอีหลีพี่น้อง ลำโตๆเลย อันนี้เป็นหญ้าขี้เกียจนะฮะ อันนี้เป็นหญ้าขี้เกียจ หญ้าขี้เกียจ อันนี้หมูดาวนะ ยืนกินอ้อยแบบชิวๆเลย ดาว อันนี้อยู่ซื่อๆบ่เป็น <laughs> แย่ไอเลิฟอยู่ซื่อๆบ่เป็นน้ำเขาบรรยากาศบ้านดาวยามเช้านะ โรงเรียนโรงเรียน บรรยากาศโรงเรียนยามเช้านะ นารถแสนแสนคุณเข้าบ้านหรือยัง ใครเอาเข้า หมูดาวนิสัยดี ไม่เอาหรอเฮ้ยบรรยากาศดีนะครับ เอฟ ซี วันนี้ โอ้ย คลิปนี้เป็นธรรมชาติธรรมชาตินะ เอฟ ซี เฮ้ย โอ้ยเริ่มร้องหาพ่อแล้ว พ่อขออยู่ซ้ายพ่อขออยู่ซ้ายพี่นพพี่นพงายาว สาวแก้วตา ก็ดูช้างฝั่งนู้นนะ เอฟ ซี อันนี้สางงานะครับ สางงา มีงาอยู่งาเดียวนะ เอฟ ซี ช้างงาเดียวนะป้าติโตเล่นโคลนเหมือนเด็กน้อยเลย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะ เอฟ ซี โอ้โหตา ตา เนี่ยมองกล้องหน่อยเร็ว หันหน้ามานี่หน่อย หันหน้ามานี่หน่อยครับ <laughs> น่าจะอายุเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูน้องมิ่งหน่อยนะครับ ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้องมิ่งนะฮะอยู่ที่บ้าน พอดีเราไม่ได้ลงอ้อยนะครับ ก็มีเวลาว่างนะครับไลฟ์สดให้ เอฟ ซี เอ้ย มีเวลาว่างถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูอ่ะเฮ้ยบักมิ่งขี้ดื้อมิ่งขี้ดื้อเราบุกบ้านมิ่งแล้ว อุ้ยมาแล้วมาแล้วถอยก่อนเอ้าพี่โมเมนี่หว่าพี่โมเมท้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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 เจ้าเสียแท้เอาเอาไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปน้ำเขาอาลาดโอ้ผู้บ่าวมิ่งมึงเอาคอยแล้วได้บาทนี่
ไม่เอาไม่ไปเขาทำงานอยู่ไม่ไป
ไปเนี่ย มิ่งมิ่งเออโอ้
ไปแล้วก็ตัวละไปไป
รายงานตัวแล้วโอ้วันนี้คัก
ไป
อ้วนคัก
ไปแล้วลูกไปไปไปงานอยู่ไปวิ่งอย่าดื้ออย่าดื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มานี่แม่ไปเลยวิ่งวิ่ง
โอ้เนาะอุ้ยจอมสนจริงๆเลยดันตูดดันตูดดันตูดไปเลยไปแล้วนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยไป
เฮ้ยไปแล้ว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 
เฮ้ยย่อไปเลยนี่
ไอ้เยอะ ไอ้เยอะน่ารักครับ เอฟ ซี
เนี่ยคิดฮอดเนี่ยแม่
เฮียมิ่งเฮียมิ่งอุ้ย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 ไปแล้วหาตะพริกไหมนั่นไม่น่านะครับ เอฟ ซี หลงไหลกันนะน่ารักมากอ้วนตุมุตะมิมากเลยไปแล้วไปแล้วโอเคนะครับ เอฟ ซี ไปแล้วตอนนี้ไปแล้วเข้าไปข้างในแล้วนะครับน่ารักมากเลยนี่แม่โมเมท้องตอนนี้สะดือเริ่มไอเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะฮะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปถาม
หาทางไปคุณเลยนี่
คอยกันตื่นขึ้นกันเลยเสียงก่อนเฮ้ยเจ้าเป็นไผวะเจ้าเป็นไผก็โอ้ยดีดีเว้ย
ไม่เอา ไม่เอาเดี๋ยวนี้
ไปโอเค เอฟ ซี เดี๋ยวเราเราเราหนีก่อนเราโดนมิ่งไล่แล้วนะฮะโอเคกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย